สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของดาวที่จะกำลังจะเดินนะในปี 2568 เดี๋ยวจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะครับเพราะถ้าคลิปเดียวมันจะยาวเกินไปเพราะว่าในปี 2568 นะครับจะมีการเดินดาวของดาวใหญ่ๆเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเดินแบบ ถี่นิดหนึ่งนะถ้าการเดินถี่เนี่ยแสดงว่ามันต้องเดินไม่ปกติแน่นอนนะครับอย่างดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับปกติจะเดิน1ครั้งใช่ไหมคือ1ปีเปลี่ยนช่องราศีทีหนึ่งแต่ในปี 2568 นี่นะครับเดินถึง3ครั้งโอ้โหพระฤหัสนะเดินถึง3ครั้งเลยนะครับดาวพระเสาร์เองนะปกติ2ปีครึ่งนะครับเปลี่ยน1ราศีเปลี่ยน1ช่องราศีแต่ในช่วงจังหวะของปี 2568 นะครับพระฤหัสเองก็ย้าย2ครั้งนะ พระราหูเองนะครับพระราหูย้ายครั้งเดียวนะก็คือปกติจะย้าย1ปีครึ่ง1ครั้งนะปี68ก็ย้ายครั้งเดียวนะครับแต่จะไม่มีผลร่วมกันไงนะร่วมกับทั้งทางดาวพระพฤหัสร่วมกับทั้งทางดาว พระเสาร์นะก็จะทวีความรุนแรงอะไรหลายๆอย่างนะครับให้เกิดขึ้นนะครับดวงใครที่ได้รับผลกระทบจากการทวีความรุนแรงนะครับไปในทางบวกก็จะรวยเลยนะถ้าดวงใครมีผลกระทบในแง่ลบนี่ก็แบบว่าจะหนักเลยนะ ดวงราศีไหนจะเป็นอย่างไรนะครับมารับชมรับฟังกันในคลิปปี68ได้เลยครับ บังเอิญว่าช่วงที่ผ่านมานะผมได้มีโอกาสนะเดินทางไปทำบุญทางภาคอีสานนะหลายวัดนะประมาณ12ที่ซึ่งหลายๆที่ที่ไปมาเนี่ยนะครับก็เจอแต่พระอริยสงฆ์พระดีๆนะครับหลายรูปแต่มีหนึ่งในพระอริยสงฆ์นะที่อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนนะครับลองไปร่วมบุญกับท่านดูนั่นก็คือหลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะท่านทำเกี่ยวกับเขื่อนนะสร้างเขื่อนหลายๆอย่างนะครับให้ประชาชนให้คนหลายๆพื้นที่นะครับตอนนี้ก็สร้างไป33เขื่อนและใครอยากจะทำบุญร่วมกับพระอริยสงฆ์ดีๆนะครับเพื่อสร้างเสริมหนุนดวงให้กับตัวเองมั่งมีมีกินมีใช้นะเพราะทำเกี่ยวกับน้ำเขาบอกว่าจะได้เป็นเศรษฐีนะดังนั้นถ้าใครอยากจะไปร่วมบุญนะครับหนุนดวงให้ตัวเองก็เชิญได้นะครับทำบุญกับท่านวัดเขาตาเงาะอุดมพรหลวงปู่จือชัยภูมิครับจะยากดีจะมีจนนะครับได้เข้าพบถึงท่านง่ายนะท่านเมตตาในทุกระดับชนชั้นนะครับได้ฟังธรรมได้รับบุญได้รับพรดีๆจากท่านบริบูรณ์แน่นอนครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านครับในปี 2568 ทางด้านของดาวพระพฤหัสนะจะโคจรมายืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีให้คุณดีกลับมาเรือนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีธนูแล้วนะครับซึ่งท่านก็จะโคจรย้ายเรือนออกจากเรือนภพอรินะครับของเรือนชะตามาสู่ในเรือนของภพปัตตนินะครับของเรือนชะตาให้กับลัคนาราศีธนูตั้งแต่ช่วงวันที่5พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับที่ระหว่างช่วงจังหวะ5พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยท่านจะยืนอยู่ในตำแหน่งภพปัตตนินะ จนถึงกระทั่งวันที่2ตุลาคมนะโดยประมาณซึ่งในช่วงจังหวะเหล่านี้เนี่ยนะครับลัคนาราศีธนูนะครับก็มีเกณฑ์ดีๆกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาในทันทีเลยนะเช่นว่าใครอยากจะ ซ่อมบ้าน เห็นไหมซ่อมบ้านที่เก่าเดี๋ยวก็จะมีการแบบซ่อมตกแต่งใหม่ให้มันดีขึ้นรีโนเวทใหม่ให้มันดีขึ้นนะใครที่อยาก จะซื้อบ้านใหม่นะครับซื้ออสังหาเพิ่มเติมซื้อรถใหม่นะครับดาวพระพฤหัสยืนมาในลักษณะแบบนี้ก็จะให้คุณในเรือนชะตานะครับเกิดขึ้นนะทำให้ซื้อได้สำเร็จสมหวังสมใจชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านเลย แถม ในเรื่องของอาการเจ็บป่วยต่างๆนานานะครับมันก็จะกลับพลิกฟื้นนะกลับเข้ามาดีขึ้นนะครับหลายๆอย่างเลยนะที่ดาวแบบนี้เนี่ยนะครับเขาปกติดาวพระพฤหัสเนี่ยจะเดินนะ1ปีเต็มถึงจะย้ายเรือน1ครั้งแต่บังเอิญว่าในปี 2568 นะดาวพระพฤหัสนะครับเดิน3ระลอกเลยนะก็คือเดินมาในตำแหน่งที่ดีให้กับเรือนชะตาอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วหลังจากวันที่2ตุลาคมไปเนี่ยนะครับก็จะไปตกอยู่ในเรือนภพมรณะนะครับของเรือนชะตาให้กับลัคนาราศีธนูการที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับตกในตำแหน่งเสียๆนะของเรือนชะตานะครับช่วงจังหวะที่เขาเดินดีอ่ะนะก็คือ5พฤษภาคมจนถึง2ตุลาคมลัคนาราศีธนูถ้าใครอยากจะแบบขายบ้านนะขายรถประกาศขายแบบ สิ่งที่มันไม่จำเป็นสำหรับตัวเราเองนะครับก็เป็นช่วงประกาศไง พอประกาศออกไปนะข่าวสารออกไปจะลงโซเชียลจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีผู้สนใจติดต่อกลับเข้ามาแล้วเดี๋ยวพอเราทำสัญญาทำธุรกรรมอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกณฑ์เลยไงนะทำให้ขายที่ได้ขายบ้านได้นะครับดังนั้นช่วงปี 2568 อาชีพเสริมเนี่ยนะของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย สามารถทำเป็นนายหน้านะ แล้วจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์กลับมาก่อเกิดกำไรนี่พูดในแง่บวกไงก่อเกิดกำไรจนทำให้สามารถ เริ่มต้นนะครับที่จะ ซื้อบ้านซื้อรถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับกลับเข้ามาให้มีความมั่นคงดีนะในเดือนชะตาชีวิตของชาวราศีธนูได้เป็นอย่างดีเลยนะครับข้อดีก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะในส่วนที่ดาวเดินมาเล็งรักนะนั่นหมายความว่าเวลาจะไปขอนะความอนุเคราะห์กับใครจะเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่จะไปติดต่อหน่วยงานต่างๆนานาหน่วยงานใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะต้อนรับนะให้กับชาวราศีธนูได้เป็นอย่างดีเลยนะโดยที่พอหลังจากนั้นแล้วนะสมมุติเราได้งานที่ใหม่มีเกณฑ์เลยนะที่จะเหมือนแบบย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยไปอยู่ที่ที่แบบไกลขึ้นจากเดิมนะครับสมมติเราอยากเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเราทำงานอยู่ที่ที่หนึ่งอยากจะย้ายงานเนี่ยนะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนก่อนเดือนตุลาคมเนี่ยนะ สมัครเอาไว้นะครับสอบเอาไว้นะพอได้ปุ๊บนะก็ย้ายไงหลังตุลา ก็ย้ายนะพอย้ายไปแล้วไปเจริญนะไปเจริญได้ด้วยดีด้วยนะไม่ใช่ย้ายไปแล้วไม่ได้ดีนะย้ายไปแล้วเจริญได้ด้วยดีนะใครที่อยากจะติดต่อนะครับกับชาวต่างประเทศชาวต่างชาติเช่นเราเรียนเพิ่งจบ เพราะราศีธนูเนี่ยนะเป็นราศีของการศึกษานะพระพฤหัสหมายถึงการศึกษาการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับนะถิ่นฐานแดนไกลนะได้เป็นอย่างดีราศีธนูจึงมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของการศึกษาเกิดขึ้นมานิสิตนักศึกษานะครับเรียนจบจากต่อโทอยากต่อด็อกเตอร์อยากจะไปขอวีซ่านะครับไปยังต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศนะครับย้ายที่อยู่ไปยังมหาลัยในไทยก็ได้นะย้ายไปอยู่หอพักนะเรียนดีเรียนเก่งนะครับใช้ความพยายามเต็มที่เต็มกำลังเรียนดีเรียนเก่งนะครับเกิดขึ้นมามีเกณฑ์ได้เกียรตินิยมอย่างนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะในตำแหน่งที่ดาวพระพฤหัสท่านยืนในตำแหน่งลักษณะแบบนี้นะครับจะถ้ามุดเรียนอยู่จะไปติวนะครับจะไปติวจะได้ที่ติวที่ดีๆได้ครูเก่งมาสอนนะครับทำให้เราจดจำเทคนิคต่างๆได้เป็นอย่างดีเอามาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการศึกษามันยังคงมีเกณฑ์ที่มันโดดเด่นอยู่นะอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับแล้วถ้าดาวตกในตำแหน่งเสียเนี่ยนะครับก็หมายความว่าถ้าเราย้ายนะย้ายที่เรียนย้ายไปอยู่ที่ไกลไปเรียนในมหาลัยต่างประเทศทำงานต่างชาตินะก็ถือว่าดาวยังคงให้คุณนะในเรือนชะตาอย่างเต็มที่เต็มกำลังให้กับราศีธนูอยู่นะครับแต่ต้องได้มาจากความเพียรความอดทนด้วยนะความพยายามอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จสมหวังในแบบที่กล่าวมาข้างต้นนั่นเองพระพฤหัสเนี่ยนะครับอีกเจ้าเรือนหนึ่ง มาจากเจ้าเรือนพันธุนะ พันธุไปตกในเรือนของมรณะซึ่งจะตกในเรือนของมรณะนะครับตั้งแต่2ตุลาคมเรื่อยไปยันปลายปีใช่ไหมก็อย่างที่ว่าไปสมมติถ้าพันธุไปถึงที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยไปตกมรณะเนี่ยใครอยากจะขายจะซ่อมอะไรเงี้ยนะก็ทำได้ไงนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะทีนี้ถ้าเป็นนักศึกษาล่ะนะหรือว่าคนทำงานเนี่ยหมายความว่าอะไรห่างบ้าน เป็นช่วงห่างบ้านเป็นช่วงห่างแม่เป็นช่วงห่างครอบครัว แล้วพระหัสก็ไปเป็นมหาอุดใช่ไหมอยู่ในเรือนกรกฎดาวจันทร์นะ ถึงแม้จะห่างบ้านห่างครอบครัวไปก็จริงแต่มันไปเจริญได้ดีเพราะมันไปเป็นมหาอุดอะในเรือนของมรณะนะครับก็ถือว่ายังมีข้อดีกลับเข้ามาให้กับตัวธนูอยู่อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปว่าอาจจะแปลไปทางร้ายสักอย่างเดียวนะครับพระรหัสหมายถึงบุญหมายถึงกุศลการที่ดาวเดินมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้ว่าชาวลัคนาราศีธนูในปี 2568 นะ มีจังหวะมีโอกาสดีๆถ้าได้เดินทางนะครับไปท่องเที่ยวที่แบบไกลๆตัวหน่อย ไปทำบุญมากหน่อยนะอยู่จังหวัดนี้ไปทำบุญต่างจังหวัดนะครับอยู่กรุงเทพไปทำบุญเชียงใหม่ภูเก็ตภาคใต้อะไรก็แล้วแต่นะครับหาดใหญ่สงขลานะไปทำบุญแล้วนะครับไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นั้นๆนะครับที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆเนี่ยนะก็จะได้รับพรอันประเสริฐเพราะเราได้ทำบุญนะครับครบทุกทิศเลยนะจะไปทิศไหนก็แล้วแต่นะไปไกลอย่างนี้นะได้ทำบุญแดนไกลนะครับความเจริญต่างๆก็จะย้อนกลับเข้ามาสู่ตัวให้กับชาวราศีธนูอ่ะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดหน่อยแล้วกันนะครับเพราะดาวไปตกในตำแหน่งเสียมันมีข้อเสียอยู่แล้วนะครับแต่เป็นการแก้เคล็ดนะให้กับชาวราศีธนูนะไหว้พระที่ไกลทำบุญที่ไกลหน่อยนะครับทำบุญยังต่างประเทศบางทีบินไปขอพรอะไรเงี้ยนะขอเซียนขออะไรนะก็ได้นะถ้าใครมีทรัพย์หน่อยแต่ว่าเมืองไทยนะของดีๆทั้งนั้นนะของดีๆทั้งนั้นใครเกิดในราศีธนูเนี่ยนะครับก็มาไหว้พระในประเทศอย่างเงี้ยนะครับพระหลักๆของประเทศเรานะก็จะนำพาความเจริญกลับเข้ามาคุ้มดวงคุ้มชะตานะให้กับราศีธนูอยู่เป็นเนืองๆนะเพราะอย่าลืมนะว่าดาวที่พระรหัสท่านไปอยู่ร่วมด้วยไปอยู่เป็นเดือนดาวจันทร์ใช่ไหมดาวจันทร์เดินเร็วอ่ะนะพอนั้นพอดาวจันทร์เดินเร็วก็เดี๋ยวก็มาช่วยเราเดี๋ยวก็มาช่วยเรานะครับก็ถือว่าเป็นในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะถ้าแปลไปในแง่ดีทีถ้าแปลไปในแง่ลบล่ะ เป็นอย่างไร ตามกันต่อในคลิปที่2ครับ